สวัสดีครับท่านผู้ชมแรงแรงมือนี้คุณตาวิถีไทย ก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกเนาะครับเนาะ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทยใบกลมๆสวยจังเลย อันนี้คือต้นพัดโบกน้ำท่านผู้ชมเอ้ย สวยงามเป็นตะแพง <laughs> เป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย เป็นไม้มงคลแน่นอนครับเบิ่งโน่นนี่เบิ่งโน่นนี่ อ่าที่โถ ใบของเราเขียวสวยสด งดงาม <laughs> เป็นใบคือใบโพเนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาไปปลูกไว้ที่ไหนก็จะเป็นมงคลที่นั่น ต้นพัดโบกน้ำ หลายคนตามหามาเป็นเจ้าของครอบครองเบิ่งโน่นนี่ มีคุณตาท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าโอ้คุณตาวิถีไทย ต้นพัดโบกน้ำนี่เป็นอะไรที่ปลูกไว้แล้วก็จะพัด โบกความมั่งคั่งความร่ำรวยเพิ่นว่าเออ พัดโบกวาสนา พัดโบกเสน่ห์เข้ามาเพิ่นว่าเออโบราณเพิ่นบอกว่าแข่งเรือแข่งพายนะแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้ต้องหามาเสริมมาเติมมาแต่งนี่ปลูกต้นไม้มงคลไว้เพิ่นว่า <laughs> แต่อย่าลืม เวลาพูดถึงเกี่ยวกับต้นไม้มงคลนี่ต้องบอกว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพิ่นว่าอืมผู้จัดการโรงแรมเอาไปปลูกไว้ใน ป้ายทางเข้าโรงแรม คนเห็นก็สวยงาม สะดุดตาพัดโบกลูกค้าเข้ามาหาโรงแรม แล้วก็เอาไปปลูกไว้ใน สวนต้นไม้มงคลแล้วเอามาทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้าที่มาพักที่โรงแรมโอ้ อ่าเป็นมงคลนักแล นายห้างทอง นำต้นพัดโบกน้ำอันนี้เอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรได้เพิ่นว่าคุณตาวิถีไทยเอ้ย เสร็จแล้วก็เอาต้น พัดโบกน้ำอันนี้มาทำเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับลูกค้า ที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองและมาขายทองนี่เออจบงามหลายคุณครู นำต้นพัดโบกน้ำอันนี้เข้ามานักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นพัดโบกน้ำไม้มงคลที่มีคนอ่านำไปปลูกนำไปเพาะนำไปขายขยายพันธุ์ขายเพิ่นว่า <laughs> วิถีไทยยกมือขึ้น คุณครูครับถ้าผมโตขึ้นผมจะเอาต้นพัดโบกน้ำนี้มาค้ามาขายมาขยายพันธุ์ขายจะได้ไหมครับครูครับได้ ดีมากวิถีไทยวันไหนที่เธอเปิดร้านขายต้นไม้บอกครูด้วยครูจะไปอุดหนุนเธอ ในระดับมหาลัย อาจารย์ มอบหมายให้นิสิตนักศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับต้นพัดโบกน้ำอันนี้ ไปศึกษาหาข้อมูลมาหมูหนูมีประโยชน์ อย่างไรมีความเป็นเป็นมงคลอย่างไรวิธีการเพาะปลูกวิธีการขยายพันธุ์ขยายอย่างไรอ่าวิธีการแพ็กเกจขายทางออนไลน์ ได้อย่างไรเออ สอนวิธีการต่างๆตั้งแต่ลักษณะนิสัยความเป็นมาประวัติต่างๆโอ้ จบ ครบถ้วนกระบวนความแต่ทีนี้เพิ่นบอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด ก็เลยให้นักศึกษานี่เอาข้อมูลนี่ลงทางอินเทอร์เน็ตทางเว็บไซต์ทาง YouTube ทาง Facebook เพื่อที่ใครอยากจะได้ข้อมูลเนี่ยก็แค่เข้าไปดูในโทรศัพท์มือถือใน คอมพิวเตอร์หรือใน โน้ตบุ๊กที่มีอินเทอร์เน็ตนะก็สามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับต้นพัดโบกน้ำได้เลยขอบคุณอาจารย์และก็นิสิตนักศึกษาที่ เอาข้อมูลอันนี้ลงไว้ให้กับคนที่สนใจอยากได้ข้อมูลไปใช้ประโยชน์ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายที่สิเข้ามากำกรายขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นมงคลในชีวิตสำหรับพระเอกของเรื่องในเย็นวันนี้ก็คือพัดโบกน้ำไม้มงคลครับท่านผู้ชม